สุดท้ายสุดท้ายสุดท้ายอีหลี คลิปตลาดควายล่ะพี่น้องครับผมมาเบิ่งตลาดควายนำกันเด้อตลาดควาย บ้านหันจักควายบ่หลาย ไม่เยอะไม่เยอะ เอาจากคลิปหนึ่งก็สิได้เจอแล้วทีนี้ เดี๋ยวเด้อ ถามราคาก่อน
ข้าวยังไงก็ว่า
ก็อะไรล่ะพ่อ
ฮะ 10,500ครับ
<laughs> เออยิ้มเลย โชคดี YouTube Thailand เคยได้ยินวะ หมื่นก็ผ่าลอยเอา มาซื้อหรือมาขายวันนี้
มาซื้อครับ
ได้กี่ตัวแล้ว
เนี่ยซื้อเขาตัวนี้แหละ
<laughs> เอา ให้เราลายไปไหน
โชคล้วนทับ
ให้เราลายไปไหน
ซื้อน้ำกันล่ะ
โบ <laughs> ต่อกันอยู่ เป็นไงราคามื้อนี้ดีบ่เหยียดมันซื้อบ่มื้อนี้
คนค่ายเนาะ
เอาบ่ว่าพี่น้องครับเบิ่งก่อน 15,000เพิ่นตอนอยู่เด้อ ดูเอาดูเอา โอ้ยตัวนี้คือเหงาสิถือ น่ะคาราบาวเว้ยตัวนี้ คาราบาวในภาษาตะกะล็อกเขาเรียกว่าควายเด้อพี่น้องเด้อเขาเหงาเลย เหงาว่าเม็ดหนึ่งเขาเฉพาะเขานี่ก็กำไรแล้วนี่เท่าไรพอเขาเหงาๆสิ ได้ปานใด 26,000
ต่อได้อีกซ้ำนะ
เฉพาะเขานี่ก็กำไรไอ้นอ <laughs> เอาเขาบอกเหงาหนึ่งพี่น้องครับเบอร์น้องกัน26ตัวแม่ตัวแม่ตัวแม่ 26,000 26,000 26,000ไวดอนไฟดอน วะ เผือกอะไรไปได้ของไผ่ ของไผ่นี่
เปียก18,000ครับ
18,000บ่
ครับพอพัน
บ่มีบังตีเลยเนาะ
บอครับ
ขาวหมดเลยพี่น้องเผือกเลยโอ้ย
ครับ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  ปลอดเลยครับ
ปลอดเลยพี่น้อง18,000สูงเมตร30ไปปลายบ่ถึง40 37 38ตัวผู้ผู้น้อย เบอร์มาโทรศัพท์
091ครับ
ครับ
8390
ครับ
440
ครับผม18นะพอเนาะ
ครับ18ครับ อันนี้แม่
นี่แม่มันบ่
บอตัวแม่
อ๋อ
ตัวดำ
ตัวนี้รายไปตลาดไปตอนนี้
ตัวนี้18,000คือกันครับ ตัวเมีย
18,000 ซ้ำกัน เบอร์เมื่อกี้ครับพี่น้องตัวเมียเด้อ บ่ค่อยได้ถ่ายตลาดควายพี่น้องครับเพราะว่า นี่ก็ขายกันเรียบร้อยนี่ นี่สีสีนี่เตรียมขึ้นรถ เตรียมเดินทางเอาไปเบิ่งตัวงามมาที่นี่ ได้มาได้ตอนนี้พอสีขาวได้มาไหนเผือก
เอาจะได้เมื่อมันค่อยข่อย
เท่าไหร่ งามอยู่น้องแก้มเลยบ่มีตำหนิอีกตัวนี้เล็บก็งามพี่น้องครับ ห้องไผ่ห้องไผ่ เพิ่นห้องเท่าไหร่
เจ้าของเพิ่นไปเฮ็ดใบอยู่
ห้องอะไรไปไหน
เพิ่นห้อง40,000
เผือกหน่อย เอาใครชอบสายเผือกกับมาเบิ่งเอาพี่น้องครับ ฮะ <laughs> เอามาที่นี่เบิ่งโต๊ะของงามแล้วประเทศนี้ครับผม ตัวนี้น่าจะเป็นลูกสร้างอุดรมาพอ เห็นปะ ซุปเปอร์บิ๊กบ่สวยสวยกับถือเล็บบักใหญ่เบิ่งจิ สังเกตง่ายแต่มันควายมีชาติตระกูลเล็บมันสิใหญ่พี่น้องขามันใหญ่ ตาแต้มแก้มจำอกเพิ่ม อก เนื้ออกเนื้ออกเนื้ออกตัวผู้นะพอเนาะ ตัวผู้พอพันธุ์ควายสายพัฒนา ตัวผู้ตัวผู้สายพัฒนาห้องเท่าไดพอ ห้องไว้เท่าใด ห้องไว้เท่าใดราคา ห้องไว้45ราคาห้องไว้ให้พี่น้องทั้งบ้านต่อห้องไว้45ลูกซูเปอร์เอ็กขึ้นวะซูเปอร์บิ๊กบ่ ซูเปอร์บิ๊ก สูงเมตร30ปลายๆนะพอเนาะ วัดที่จ้อมมันยอยมานี่
34
34
บวก35ละ
ปึ๊ก30เบิ่งเบิ่ง ยางไทยรอบๆให้ต้นโต้พี่น้องทั้งบ้านในเบิ่งนำกันทั่วๆเลยพี่น้อง รายละเอียดของงัว รายละเอียดของควายนี่ราคาทุกอย่างนี่พี่น้องโทรมาต่อกันเลยพี่น้องครับผม พอมีเรียกโทรศัพท์บอมใส่ผมเนี่ย ใส่มาเลย0
083
ครับ
1507
ครับ
551
ครับผม44เท่าไหร่ก็45ราคาต่อเอาพี่น้องลูกซุปเปอร์บิ๊กเด้อ ต่อกันเอา ตลาดเริ่มไหวแล้วพี่น้องครับเดี๋ยวไปเบิ่งอีกรอบนึง สิเจิดกลับบ้านได้ไปที่นี่เจิดกลับไปงานต่อ ป่ะ มีห้องรับVIP ไว้ทาง
ว่านี่ไหม
ศาลานี่ คนบริยูหรอพี่น้องเขาเอากล้วยมาลามไว้นะ ปึ๊บปึ๊บ คนไม่ได้ดู
เดี๋ยวหา
เท่าไหร่
16 500
6,500ตัวเดียวป่ะ16 16 500เอา ตลาดเริ่มไหวแล้วพี่น้องครับผมแค่ไหนพี่น้องเบิ่งเด้อ ครับแต่ถือว่ามื้อนี้ก็คึกคักเป็นพิเศษอยู่ มีเลขโทรศัพท์บ่ล่ะมาเบิ่งโทรศัพท์ใส่เบิ่ง0
094
094
1157
1157
เอามาอย่าง
404
404เบอร์ต่อเบอร์
ค่อยพาพ่อพากันมายืนอยู่นี่แหละแม่บ่ได้มีงัวด้วยนี่ ผู้นั้น
ไป สุดท้ายก็จะออกเลยครับมันยังก็พอน้องพอดีวะได้ไปได้เฮ้ย
ไอ้23,000
งัวงามงัวงามงัวเลี้ยงพี่น้องครับ เอาไปจะคลิปหนึ่งก่อนเด้อที่จะเจอกับบ้านเราที่นี่
ให้พี่ปอบอกขอบคุณค่ะ
พี่นี่ผมมาเธอที่สอง
มาว่าท่านตัวงามตัวงามใครไปด้วย
สี่สี่เท่าไหร่ก็เท่าไหร่ก็
23
23เด้อ
ขายขายโอ้งาม
เมียวดีไปทางไหนวะ อำเภอ
โอ้ยผมมาเป็นเขยเท่านี้
บัว ไปอย่างไรเนาะไปจับที่พีแล้วก่อนเนาะ เอาไซเบอร์มาก่อนเร็ว
080
080
106
106
3200ครับ
3200
สามารถครับ
อาจสามารถส่งเข้าประกวดสูงเมตร30ไปปลายกว่า มีตำนี้เลยเนาะราคาไม่ส่วนไหมบ้าง20,000เท่าไหร่
23,000
23,000
ราคาในสนามดิ
ราคาสนามได้พี่น้องเด้อ การจัดส่งควายวานที่หนึ่ง เออควายวานที่หนึ่ง
บ่หลายดอก
บ่หลายดอกพี่น้องครับโลละ20 บาทเท่านั้นละเลย100 โล
คันซื้อเป็น
เอาพี่น้องครับสำหรับการถ่ายทำคลิปของโชคดีไม่ดีเขาอยากกราบลาพี่น้องสิไปงานเขาดำต่อ
คันซื้อ
เดี๋ยวสิไปท่านเขาว่ามันยอดกลับไปขึ้น เมียไปดี มันไปทางผีต้องไปผีมา เมียไปดีไปทางไหน
เมื่อวีต้องน้องพ่อครับ
เออเพราะว่า มันเป็นอำเภอหรือเป็นอย่างผมก็
เป็นอำเภอ